ส่วนทางด้าน ชายแดนไทยที่ติดกับเมียนมานะคะบริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะก็มีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะล่าสุดพบกลุ่มชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์กว่าห้าร้อยคนค่ะมาตั้งนะคะปักหลักค่ะทำเพิงพักชั่วคราวริมแม่น้ำเมยโดยมีกองกำลังนเรศวรควบคุมพื้นที่นี้อย่างเข้มตลอดแนวชายแดนค่ะ
ครับ
บริเวณพื้นที่นี้นะคะท่านพลตรีไมตรีชูปีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนบริเวณตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากโดยเฉพาะบริเวณท่าข้ามลุงนันและจุดชายแดนบ้านแม่โกนเกณฑ์นะคะซึ่งบริเวณนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามพื้นที่สู้รบในฝั่งเมียนมาค่ะระหว่างกองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาและทหารฝ่ายรัฐบาลนะคะล่าสุดก็มีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องอยู่ด้วยนะคะทั้งนี้พบว่าพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเมยของประเทศเมียนมานอกจากที่จะมีชาวเมียนมาแล้วก็จะมีผู้ที่อพยพนะคะจากบ้านมาตั้งเพิงพักชั่วคราวหลายร้อยหลังด้วยนะคะล่าสุดมีกลุ่มชาวต่างชาติอีกนะคะ กว่าห้าร้อยคนค่ะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ด้วยนะคะก็ออกมาตั้งเพิงพักชั่วคราวริมน้ำเมยเช่นกันเพราะว่ากลุ่มนี้เขากังวลเรื่องของความปลอดภัยจากการสู้รบนะคะทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรก็ย้ำหน่วยเฉพาะกิจราชมนูในการจัดกำลังเจ้าหน้าที่คุมเข้มลาดตระเวนและตรึงพื้นที่บริเวณนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันอธิปไตยและรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนค่ะเนื่องจากเกรงว่าจะมีการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายของกลุ่มชาวต่างชาติในขณะที่มีการสู้รบกันที่ฝั่งเมียนมาค่ะซึ่งตอนนี้ก็ส่งผลกระทบนะคะทั้งโรงเรียนบ้านแม่โกนเกณฑ์ก็มีการปิดการเรียนการสอนไปก่อนนะคะในช่วงที่มีการสู้รบนี้ค่ะ
ครับ เออแล้ววันนี้ก็โรงเรียนเนี่ยประกาศให้เด็กเรียนผ่านออนไลน์แทนไปจนถึงวันนี้ฮะวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับท่านผู้ชม